ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับคลิปนี้พามาอัปเดตเจ้านะครับ เอฟ เอ็ม สาม เอฟ เอฟ ครับ เจ้านำเงินของเราครับ นี่ครับ เจ้าของบอกให้มาอัปเดตให้ดูครับ คร่าวๆครับ รื้อแล้วครับรื้อ ช่างกำลังรื้อครับ รื้อระบบ ข้างในก็ครึ่ง วี ไอ พี ครับ เบาะทำใหม่ครับ นี่ครับ เพิ่งเอาเข้ามาเมื่อวานครับ ตอนบ่ายๆครับ ท่อก็จะเอาเป็นเป็นแฝดสามครับแฝดสามออกข้างครับ ออกข้าง ออกซ้ายครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ครับคร่าวๆครับนี่ครับ เบาะรื้อลงมาแล้วครับเนี่ยเบาะเดิม เบาะเดิมมันยังดีๆครับนี่ครับของเดิมก็อย่าลืมครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทางช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผมหรือว่าทางเพจยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผมนี่ครับคร่าวๆครับ มีลูกค้ามาดูครับ ลูกค้าบอกว่าคันนี้มันสีสวยสีสด อยากจะวางมัดจำครับ แต่คันนี้บอกไว้ก่อนครับคันนี้ติดจองเรียบร้อยครับ โอนเงินมัดจำแล้วเรียบร้อยครับ ยางก็จะใช้เป็นยางนี่ครับนี่ครับยางที่ใช้ครับ ประมาณนี้ครับเถ้าแก่จัดให้ครับสวยๆครับ ดูครับลวดลายครับ นี่ครับ ระบบไฟเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ ระบบไฟ ตอนนี้ไม่กี่วันครับก็น่าจะเสร็จครับคร่าวๆครับ มาดูคร่าวๆครับ ระบบหาง ตัวนี้ก็จะปล่อยลงตามบันไดครับ นี่ครับ หรือไม่ใช้ก็ใช้เป็นโซ่ดึงก็ได้ครับ ถ้าแบบนี้มันจะต่ำเวลารถติดหลุมหรือว่าลงที่ลาดชันครับ ประมาณนี้ครับ บังฝุ่นใส่เรียบร้อยครับ เหลือแต่ด้านหน้าครับ ไฟตรงไฟท้ายติดเต็มระบบเรียบร้อยแล้วครับ สายเหนียวไว้อย่างสี่เลยสร้างกึมตีมาแต่มาแต่เอาไว้อย่างสี่เอาไว้อย่างสี่เลยตีจีบเกาะยังตีแม่นบ่พี่เท่เสียประมาณนี้ครับ สถานที่แคบโพดเนาะ นะครับ ประมาณนี้ครับ ลูกค้าท่านอื่นมาดูอยากวางมัดจำครับเห็นสีคันนี้มันสวยครับ เห็นช่างบอก นี่ครับ ระบบปล่อยหางครับ ซ้ายขวาครับขึ้นลงครับ เถ้าแก่บอกระบบเดิมมันมีปัญหาครับ ลูกค้าที่นำไปใช้ จะไม่บิดสวิตช์กลับครับ ทำให้แบตหมด นี่ครับราวไฟที่สั่งครับ สั่งไม่สั่งไม่รู้ครับ เห็นวางอยู่ไกลๆครับ นี่ครับราวไฟครับ สองชั้น ข้างบนไม่มีไฟครับ ข้างบนเป็นไฟหลอกครับ ประมาณนี้ครับ สวยครับ สีถือว่าออกมา ได้ตรงตามใจเจ้าของรถที่สั่งครับ เจ้าของรถถูกใจครับ คันนี้ก็สีสวยครับ คันนี้ก็สีสวย สวยหน้าเต็ม เฟืองซ้ายดีครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรครับ เอช โอ เจ็ด ดี ตรงรุ่นครับ บอกว่าคันนี้สวยมากครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับ เจ้าของอยากให้มาอัปเดตให้ดูครับ เจ้าของรถอยู่ไกลด้วยครับ สุพรรณบุรีครับ อยู่ไกลไม่มีเวลามาดูครับ อยากดูเจ้าของรถสั่งเป็นไฟข้างแบบเดิมครับ ชุด ซ้ายขวา ใส่เป็นของเดิมครับ เวลาเราไป โอนไปอะไรมันจะไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ ประตูปิดนิ่มมากครับ ดูครับ นี่ครับ รถใหม่ยังอายครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับผม สวยครับ ภายในสวย มันก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ดูรถเราดูประมาณนี้ครับ ภายในมันสวยมันได้ครับ ถ้า สภาพแบบนี้ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายครับ ดูครับ ครับ ภาพแบบนี้ครับ สวยๆกันไปเลยครับ นี่ครับ เก่าเก็บครับ ก็จะไปคิดอะไรมากมายครับ ตามสภาพครับ สภาพ คุ้มสภาพคุ้มราคาครับ ถ้าจะให้สวยกว่านี้ดีกว่านี้ กิ๊กกว่านี้ก็ใหม่ป้ายแดงครับ หรือว่า รถห้างครับ ตัวนี้มันเป็นรถ เก่าประกอบครับ เอามารีวิวใหม่ก็จะประมาณนี้ครับ มันไม่ใช่รถผ่านมือการทำเทรลเลอร์หรือว่าขึ้น รถกงรถเกี่ยวมาก่อนครับ น้องคนนี้ครับบอกว่าคันนี้แรงครับ แรงขับง่ายครับ เกียร์ใส่ง่ายครับ ได้ได้ทั้งหมดครับ ประมาณนี้ครับผม รูปทรงคร่าวๆครับ กันชนที่เราสั่งก็จะเป็นแบบนี้ครับ ย้ำหมุดครับ ย้ำหมุดแต่ว่าไม่มีลวดลาย ใช้เป็นสีโทนเดียวกันกับตัวรถครับ เป็นสีบอลเงินครับ ใช้โทนเดียวกันกับตัวรถครับ นี่ครับ สไตล์รถก็จะประมาณนี้ครับผม จะออกสว่างสว่างหน่อยครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ฝากติดตามด้วยครับผม คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ